แมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างปาดเปรียวเป็นนักหนาร้องเรียกเหมียวเหมียวลักกี้เนโกะนี่ สวัสดีครับทุกคนผมวานสล็อตเตอร์จากแก๊งกล้วยหอมจอมซนนะวันนี้ผมพามาเล่นลักกี้เนโกะนะฮะนี่เปิดมาก็แบบหนูมานีมีลูกแมวเมียวลูกแมวคนละเพลงนี่คนละเพลงนี่มั่วมั่ว มาผมพกทุนมาวันนี้นะฮะ100 บาทนะครับทุกคน มาทุนน้อยๆนะผมเน้นไหลนอกนะวันนี้ไม่ซื้อไม่อะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราทุนน้อยนะฮะเราไม่มีปัญญาซื้อถ้าซื้อปุ๊บเหลือเท่าไหร่ นี่ซื้อ75 บาท เหลือ25 บาทเอาอะไรไปพอเล่นไม่เอาครับผมไหลนอกครับ50 ที30 ที10 ที30ไปครับเพราะว่าอะไรผมชอบหมุน30ครับชิวๆชิวๆหมุนแบบกำลังพอดีไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะฮะแซลมอนมาสวย สาหร่ายต่อสวยไงเล่นง่ายๆเนิบๆทุกคนนี่ไงไปต่อครับบายครับ11 บาท40 สตางค์ไปต่อครับวายเข้ามา2ที ยังไงยังไงแมวทอง แมวทองเจ ครับ นั่นแหละแต่มาแล้วมาแล้ว กำไร24 บาทมาแล้วจ้าเป็นกองมือกอง แมวตัวนั้นโตมากลายเป็นเธอ แมวตัวนี้ น่ารักเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอแค่ว่า คืออย่างน้อยถ้าแบบไม่แตกก็แบบให้คืนมาสักนิดนึงก็ยังดีในทุกครั้งที่ไหลนะมันจะได้ไม่ขาดทุนมากนี่ผมโลภมากโลภยันตัวไม่แตกอ่ะคืออย่างน้อยต้องได้คืนสักหน่อย แต่ ผมเอาเท่าไหร่ดีสัก150ไป150เดี๋ยวผมขยับ bet เลยขออนุญาตเป็น bet 3นะฮะ ขยับแบบ step แบบก้าวกระโดดแบบ13579อ่ะ โอเคป่ะ bet ขี้ขยับแบบข้ามขั้นเหมือนเวลาเราก้าวบันไดอ่ะทุกคนเราก้าวทีละขั้นมันช้าทุกคน เราต้องก้าวแบบทีละ2ขั้นนะครับไวถึงไว แต่ผมอยากไวกว่านั้นก็คือซื้อลิฟต์ผมจะแตกคลิปนี้ไปซื้อลิฟต์ ไม่หมายถึงลิปสติกอะทาปากผมอะไรอะไรปัญญาอ่อนอีกอะ แพร่มไปเรื่อยอะคิว จังหวะนัวก็ไม่ให้เลยนะคิวอะ อุ้ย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 โอ้โหกำลังจะแพร่มบอกว่า มัน150แล้วอุ้ยรถ scatter เป็นล้าน เชี่ย scatter เป็นล้านโอ้โหขยับเลย มาแล้ว1K ต่อด้วย ไปครับแต่คูณยังไม่มาเลยนะ ขอคูณสักหน่อยนึงได้ไหมจ้าพี่จ๋า พี่สองคนชื่ออะไรอ่ะ นี่ผมดู TikTok เยอะเกินไปละ แล้วผมก็เมาด้วย เมารักอ่ะ ชื่ออะไร ใบกบนนภา เรือร้องยังไงนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดเพลงเมารักก่อนไม่รู้ว่าร้องยังไงไอ้แบบ real time real time เมารักเขียนไงวะเอ้ยเขียนยังไงวะร้องไงวะ โอ้โหไม่ได้ใช้พรีเมียมตึงๆอ๋อมันผิดแอคมันผิดแอคโอ้ โหคือไม่ได้ลุ้นเกมเลย bet บาท 37 สตางค์37 ล้าน37 สตางค์อะไรวะน้องมั่วสุดคูณ20มาบอ26 บาท เดี๋ยวมาผมมาหาเพลงเมารักก่อนนี่ อยู่บนนภาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมฟังก่อนนะ ดึงดวงดาราแค่ฝุ่นรักกระเด็นเข้าตา เขาไม่รักก็แค่กลับมา ปลอบ ใจจะไปสุดซาช่างมันเถอะช่างมันเถอะผมไม่ลองละ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ไม่พอเดี๋ยวแมวมองมาจับตาผมไงว่าไอ้ร้องเพลงดีร้องเพลงดีหมอนี่ไม่เอาเดี๋ยวผมแบบ รวยทางอื่นอีกผมรวยทางนี้ก็พอละ คือที่ผมหาเรื่องพูดก็คือเพราะว่าหมุนเยอะไงมันหมุนเยอะไงคือมันนานไปบางที94 ล้านอุ้ย bet บาท 94 ล้านไม่แย่นะ ผม bet 5เลยแล้วกัน มันขึ้นมา200แล้วอ่ะ ก็ต้องเอาหน่อยนะทุกคนบางทีการใจป๋ามันก็ มีประโยชน์มันก็มีประโยชน์หรือเปล่า เหมือนจะใจป๋าผิดวิธีเป็นนิดนึงนะเคสวย เจ พัดต่อแล้วคูณ2มาที่พัดด้วย30มาคิวสวย เจลงมาเจลงมา เอ้ยไม่ใช่เจโอ้วิได้อยู่ได้เป็นเจตรงนี้อยู่เรียบร้อยไงสกูตเตอร์ขาดหนึ่งสกูตเตอร์ขาดหนึ่ง เอ้ยสกูตเตอร์ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่ง <laughs> สกูตเตอร์ขาดหนึ่งพัดลงมา แซลมอนลงมาตรงนี้ อุ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่126แล้วเข้าฟรี bet 5พี่น้องคิดว่าไง bet บาทยัง90 กว่าบาทอะที่ตุ่มแตกอะแล้วถ้า bet 5ล่ะก็คูณไปเลยครับก็คูณไปเลยครับ5เท่า5เท่า500นี่ ถึงหรือเปล่าเอาให้มันถึงก่อนการเข้าฟรีของผมนี่มันแบบหน้า อนาจใจไม่ใช่อัศจรรย์นะอนาจใจ คือดูนี่หลายทิ้งไปแล้ว ยอ12 บาท โคมไฟแถวแรกโคมไฟแถวแรก10โคมไฟแถวแรกขอแถวแรกตัวเดียว อยากต่อยว่ะอยากต่อยตัวเอง ผมหลับได้นะแต่ยังนี่ เพราะผมอะยัง still alive อยู่ครับงง still alive คืออะไรยังมีชีวิตอยู่นะฮะ โอ้ย เขาฟรีผมขึ้น500คือผมเจิมไปแล้วนะ500อ่ะคือแบบว่าบอกว่าbet บาทยังได้90แล้ว bet 5จะเหลืออะไร เหลือ300ผมเจิมไปแล้ว500ให้เป็นถึงหน่อยคือไม่งั้นผมจะเป็นคนปากดีคนนึง แล้วคูณมาทำไมให้ช้ำใจวะตรงนี้เฮ้ยโอ้โห160ได้160อ่ะทุกคนคิดว่าไงวะ ไป bet 7ครับ bet 7ครับวันนี้เรามาเล่นถึงแบบว่าถึง bet 10พอนะแบบว่าเป็นแบบแนวทางการเล่นให้แบบสำหรับคนทุนน้อยที่อยากไหลเกมที่แบบมีเข้าฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าแบบไหลเข้าฟรีหรือว่าอาจจะซื้อก็ได้นะฮะ ก็คือมาดูคลิปนี้ก็ได้นี่มา158มัวแต่แพร่มเอาไปเลย700ขึ้น700กำไรมา650บาท 659.3 สตางค์ครับสกูตเตอร์ J ต่อนะ J ต่อนะ JNT ต่อพัดต่อครับ JNT ต่อพัดต่อครับได้ Q ต่อด้วยได้ Q ต่อด้วยต่อเนื่องครับต่อไม่ใช่ โอ้โห Q ไม่บา หาว scatter หาวไปหนึ่งแมช มาแล้วเข้า bet 7ครับกำไร700ครับตอนนี้แล้วนี่มีไหลนอกค้างไว้ที่46ล้านแล้วยังไงเข้าในสดไม่ใส่ถุง เพราะผมรักโลกครับนี่ไงตะกะผู้ชายป่วยจัดโอ้โห ป่วยจัด เคลงมาเคด้วย10ด้วย หมายถึง10ด้วยนะ10ด้วย10ลงมาด้วย ไม่ลง10บอกกูไม่ลง มึงจะทำไม เหมือนไม่น่าเลยกูไม่ออก ถ้ากูออกเยอะเลยเนี่ยนั่นมันลัดดาแลนด์นะ คนละเรื่องผิดเรื่องแล้วผมผิดเรื่องจัด โอ้ ตอนนี้ก็ bet 7เข้ามา140โอ้ แมวคูณให้ทั้งหน้าแต่ไม่มาแถวแรก แกจะมาเพื่อ โอ้ยน้อง โอ้226เอาอะไรอย่างอ่ะ ไป bet 9ครับผมรักรอ9ครับ30ทีไปลุยเอา9ไม่เอา10ใครทุกคนใครเอาแบบเอา9ไม่เอา10บ้างผมไม่เอาครับผมไม่เอาอะไรเลยผมเอาแค่คุณเพราะผมอะบ้ากาม มาอีกแล้วเวทะลึ่งเจ เจตริน พโรปการเป็นคนเป็นเต๋าเจรายุพโรปการมั่ว10 โอ้โหสานัว199ครับเนี่ยเอา9ไม่เอา10เนี่ยโหฟารักพ่อครับ นี่ เจต่อ ว่าไง10ต่อ เคต่อ เจมา10โอ้ยพัดต่อ พัดต่ออยู่157 157เอาเรื่องขึ้น 1,500 ขึ้น 1,500 ผมก็อยากไปเป็น10เลยจบเจ้าแบบไม่เล้าหรือละ แล้วก็เข้าฟรีสักหนึ่งทีพอวันนี้ผมอิ่มจาดแล้วนะ อีกทีนึง ถึงละนี่ไงกะพอดีเป๊ะ ผมไม่แบบ เชี่ <laughs> ยวชาญเรื่องสล็อตจริงๆ เอาจ้า ไปเลยครับเบ็ด10 30ทีสุดท้ายจนกว่าจะเข้าฟรีนะทุกคน ไปผมว่ามันต้องถึง 3,000 อ่ะนี่เจออีกแล้วเจออุ๊ย แพมไม่ทันเสร็จ นิ่งครับ เก็บคูณอีกแล้ว สายเก็บคูณครับคูณจังตังอยู่ไหน พลาดไป3ไม้แล้วนะน้อง มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง ไม่มีอะไรต่อ เฮ้ยไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ203 บาท203 บาท เอา หมาหอนหมาหอน เฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วยังหอนอีกเหรอ ใช่นะเซ่ก็ฉันเป็นหมา แล้วฉันเป็นอะไร นายก็เป็นหมาคุยกับใครคุยกับใครคุยกับใครโอ้ อุ้ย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 ขาด600ขาด600ทุกคนขาด600 600เท่านั้นจะขึ้น 3,000 แล้ว โอ้โหเออุ้ยอุ้ยยังไงแตกในปะล่ะแตกในปะ ท้อง เกือบท้องเกือบทำแมวท้องอีกแล้ว ไม่ได้ เข้าตัวยากๆเข้าทำไม เหมือนจะเฮ้ยขาด200โอ้ นิดนิดหน่อยหน่อย200ผมขอหมุนมือให้มันแบบเข้าแบบกลมๆได้ไหมทุกคนขอกลมๆขอกลมๆระหว่างหมุนนะผมก็จะพูดนะว่า อุ้ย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 ป๊บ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 83 24ป๊บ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  ไป136ขาด50 บาท สวย โอ้โห80 บาทผมกำลังจะแพร่มเลยบอกว่าวันนี้ตอนนี้ผมอะพามาทุกคนมาเล่นนะตอน 9:30 นะทุกคนคือแบบไปดูช่องหลักมาต่อนะก็คือมาต่อเกมนี้ต่อเลยนะแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง มาต่อเวลาแบบต่อเนื่องจัดนะฮะทุกคนก็จบไปแล้วนะฮะได้กำไรหน่อๆนะ 3,000 บวก 3,000 ชิวๆในเวลาแบบ10 นาทีกว่าๆนิดๆหรือประมาณเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็ง่าย 9:30 นะเล่นแมวนะฮะลัคกี้เนโกะนะของค่าย PG นะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของผมนะใครอยากเล่นตามนะคอมเมนต์ปักหมุดข้างล่างนะไปตามกันได้นะทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจ Facebook เข้าไลน์ไปแชร์กันด้วยเพื่อไม่พลาดกิจกรรมต่างๆใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะฮะคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมตามหาเวลาแตกให้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ